มาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจานรอบเช้าเด้อครับพี่น้อง เห็ดปวกก็ยังพอมีอยู่ครับพี่น้อง หลายอยู่เด้อ 14-15 โลนี่แหละครับ กำลังเข้ามารอบแรก งามๆ รอบเช้ามื้อนี้จะขาใหญ่กว่ามื้อวานนะครับพี่น้อง ขาใหญ่ โลละจักบาทละแม่นม
240 จ้า
240 บาทครับพี่น้อง โลละ 240 บาทเด้อครับพี่น้อง สำหรับคนที่ถามราคา 240 บาท ต่อก็มีงามๆ ต่อด่างถาดละจักบาท
โลละ 600 ค่ะ
โลละ 600 ถาดหนึ่งประมาณครึ่งโลเนาะ
ถาดละโลจ้า
โอ้ ถาดละโล
ถาด โลก็ 300
ถาดละโลก็มีครับพี่น้อง 600 บาท หรือว่าถาดละครึ่งโลก็มี ครึ่งโลก็ 300 แบ่งได้ครับ เพิ่นให้แบ่งได้ ใครสนใจก็แวะเข้ามาครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจาน อาหารป่า ต่อก็มีครับพี่น้อง เห็ดปวก ปวกจูม ปวกบานครับพี่น้อง ปวกบานนี่ก็ถุงใหญ่ๆ นี่จักบาทละถุงใหญ่ๆ
150 จ้า
ปวกบานก็ถุงใหญ่ๆ ครับพี่น้อง 150 บาท แกงซดน้ำมันฮ้อนครับพี่น้อง กินส่ำคนหนึ่งสองคนนี่บ่เบิดครับพี่น้อง 150 ขูดขาขูดดินออกเรียบร้อย จิหล่อเพิ่นก็มีข้างหลังครับพี่น้อง หลายๆ เลยจิหล่อ แม่ใหญ่ลาวกำลังนับอยู่นี่นี่
จ้า บ่ทันเด้อ จิหล่อนี่
นับไวๆ แม่ใหญ่ มาแต่เช้าบ่เว้าบ่ปากเลยแม่ใหญ่นี่